เอามาฮอดจอถึงครับพี่น้องครับ บ้านช้างมิ่ง ตำบลช้างมิ่ง อำเภอพรรณานิคมเด้อ ส่งเฮียนคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าครับ เพิ่นว่าครับ ผมจะละไปหนึ่งสมัยเนาะพ่อเนาะ ไปตอนนี้สินำงัวไปลงนาครับ เป็นงัวท้องบ่าวตึงครับ มาส่งฮอดหม่องฮอดบ่อนนะครับ นี่ครับ เพิ่นกำลังนำทางไปครับ โอ้ย ทางนี้เฮ็ดนาปังนะพี่น้อง นาปังข้าวงามแฮง ไป เดี๋ยวตามเพิ่นไปกันครับ ลงนาครับ ไปลงนางัวท้องครับ มาฮอดแต่สวยๆ แน่นะครับ ฮอด ไปเรื่อยๆ ครับ ตามคลองไปเลยครับ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกำลังนำทางครับ ไปลงนาครับ เป็นงัวท้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนลงงัวนำบ่าวตึงครับผมครับ ไปบรรยากาศคลองน้ำเบิ่งครับ งาม ข้าวก็งามครับ เป็นข้าวนาปังครับ โซนนี้เฮ็ดนาปังครับ มีน้ำตลอดปีครับ คุณครับ ข้าวนาปังครับ ข้าวนาปัง โอ้ แต่หญ้าก็หลายคือกันครับพุ่น ดอกหญ้า นาปังหญ้าก็หลายเด้อ ยามนั้นก็สิมีนกมากินข้าวแล้ว ตอนนี้บ่ทันฮอดนาเด้พี่น้อง ยังไปเรื่อยๆ ครับ เอามาฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดนาพอดี อุ้ย เบิ่งครับเนี่ย ข้าวเด้นี่ บ่แม่นหญ้าเด้นี่ครับ ทั้งหญ้าทั้งข้าวล่ะ นี่ ส่งแม่ท้องครับ 6-7 เดือนนี่ละ มาส่งคุณพ่อแหลมครับ ผู้ใหญ่บ้านเด้อนี่ เพิ่นขายงัวออกหมด ยังอยู่ตัวหนึ่ง ตัวนั้นงัวท้องบ่พ่อ
แม่น
นมไข่แล้วตัวนั้น
เดือนวันที่ 10 เมษายน
โอ้
12 เมษายนจะคลอดแล้ว
เอาไว้เลี้ยงบ่ หรือสิเปิดราคาอยู่
เอาไว้เลี้ยงครับ
<laughs> พุ่นครับ
หาหมูให้มันเหรอเบิด
พุ่น โอ้ นมไข่แล้ว นมไข่แล้ว
โอ้โหเด้อล่ะ
เป็นงัวเลี้ยงง่าย งัวหนังหนาๆ เนาะ
แม่มันน่ะขายออกกับลูกมัน
เออ
เอื้อยน้องมันน่ะขายไปสองตัวกับแม่ แต่ว่าซุ้มหนึ่งที่ผมขายออกน่ะมีแต่ KF เบิดดิ
โอ้ เสื้อสายดีๆ เลยเนาะ
แม่น KF31 KF68 ขายออกเบิดเลยซุมนี้
นี่ข้าวเพิ่นก็งามๆ ครับ
งามเลยครับดีเด้อ
มีนาจักไร่พ่อนี่
นาที่นี่ 13 ไร่
13 ไร่ เป็นข้าวนาปังเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ งามอีหลีพุ่นน่ะ ข้าวหยอดบ่พ่อ บ่ คือเป็นกอเป็นกอดีแท้ <laughs> โอ้ หญ้าก็หลายครับ หญ้างามๆ
นี่น่ะหญ้าหลาย
โอ้
ก็สิอยากได้งัวมาไว้นะ
พ่อละบ่สองตัวนี่หรือคันมักก็ซื้อเพิ่มบ่พ่อ
เบิ่งอีกก่อน
ถ้าเบิ่งว่าถึงออกอีกก่อนแม่
เบิ่งว่าถึงลงคลิปอีกก่อน
ติดตามเรื่อยๆติดตามเรื่อยๆจักหน่อยสิลงของพ่อว่านอีกคันมักคุณพ่อก็สิสั่งอีกครับ
ตามไปเรื่อยๆ จักติดตามหรือบ่ติดตาม
เออ
ติดตามฮอดอัน
แต่ว่ามันก็เต้นขึ้นมาเลยบ่
เพิ่นเอาเมียเพิ่นออกมาซ้อมเพิ่นว่าเมียเพิ่นบ่ได้ซ้อมหลายมื้อแล้วเพิ่นว่านั่นเพิ่นเด้อ
เออ เออ นี่ ครับ ส่งงัวทอง มาหอยก็กินหญ้าเลย หญ้าเต็มล้อ บุญนาย
ตัดหน่อยซื้อได้นี่
บ่
ตัดหน่อยตัดให้เราเราบ่กินหลายอ่ะน่ะเราท้องเราเลยบ่กินหลาย
ปลูกอยู่แยก
ท้องเราใหญ่งัวแม่สาว
ตัวนั้น สมพอใดครับในท้องมันสมพอใด
สมพุตัน
สมพุตันเนาะ โอ้
สมโตบ่หรือสมมัน
บักฮุงสมดก เบิ่งแหน่
อันนี้สมโตหรือสมหลอดมัน
เพิ่นว่าเพิ่นสมบักพริกแดงแต่ว่าบ่มีใบมาให้ผมได้ล่ะ ซื้อกับบ้านล่ะ
ตรวจท้องเรียบร้อยแน่นอนบ่ท้อง
ผมตรวจให้อีกแล้วเมื่อเช้าก่อนมาส่งแต่ว่าเขาก็ตรวจมาแล้ว จังมั่นใจนะ นี่ครับโอ้ยหนาดีแท้ตัวนี้ ในท้องนี่สมหุดตันนี่ครับนี่ คุณพ่อบ่ทันเปิดราคาเด้อเพิ่นแพงเอาไว้ถ้าเลี้ยง
ไว้เรียก
ขายออก 6-7 ตัว
อยู่พ่อข้าง
จงไว้ตัวนี้ตัวเดียว ท้องแรกหรือท้องสองพ่อ
ห้องแรก
โอ้สาวท้องแรก โอ้พวกเนี้ยหน้าหนา
สมนึงก็ไปนั่นที่ขายออกนี่ที่ไงกูนี่
โอ้หนาอีหลีครับ มากอยู่บ่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าเพิ่นบ่เปิดราคา
เดี๋ยวเอาไว้สักก่อนจักหน่อยก่อน
โอ้ เออมาใหม่ล่าสุดครับ
มาใหม่มาใหม่
กินยาโซ่ก่อน สีแดงๆเลย
นี่เลยครับ
นี่ โครงสร้างใหญ่
มาทัดบ้านน้ำกูอยู่บ่ทัดนี่
ลำโตยาว นั่นเอาอยู่เทิงรถนั่น
ทั้งรถจะมีตัวนึง
12,000 หนึ่งแดงคือกัน
สาวน้อย
สาวน้อยไปซ่อมกันทางฝุ่นครับ 12,000เอาร่วมกันรถมันยังมานำ <laughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเดินทางกลับก่อนครับ หญ้างามสุดยอดสุดยอด
ดูสิ
หญ้าลูซี่
ยังแรง ไม่งามบัด
มาอยู่นี่ก็สิอ้วนข้าวเดียวและงัวท้องเบิ่งวันบ่ท้องไว้อยู่น้ำเพิ่นจ่อยหลายนะ
งานคือมันบ่ท้อง
เออมาอยู่นี่โอ้ยรับรองมาบ่งวดหน้านี่หลงแท้แน่นอน <laughs> งัวขาดหญ้าแต่ว่างัวท้องอยู่ สวัสดีครับผม
เดียวได้ ออกเบิดเอาออกเบิดแล้ว